ขู่ว่าในต่างอ่าเขนิยงเขนองทางนี้เกิยูมแบบต่ออันบอปลายคลีซอนตเนนียพิซาไาทยยังบหมือนตอ่อยังโจโลิริงตีซามสับมวยพวกคนถูกเจ้าหนา้าไหลออกใช่ไหมพวกคนถูกเจ้าหนา้าไหลออกใช่ไหมคิสุทาตา้าปุ่นแนะตระอุจวายนี้เดินเจรปัดมาหรือตีสราอกิจลายที่สร้างสปีกิชาาใช้แล้ว,วเจ้านาไหลผัวเราออกใช่แล้วเจ้านไหลผัวเราออก ปัญหาปัญหาไอ้ชาววนี้หรือก็ชาววัยเดินผู้เยิงจฉยชววัยปัญหาไอ้ชาววัดินผู้เยิ้งเฉใช่แล้วปัญหายอ้เจ้านายประทานชาววยหรือก็ปัณฑิตนักเมียนั้นไหลเดินผัวเราผู้เยิ้งออกประทะเฉยใช่แล้วเจ้านายไหลไล่ผัวเราออกที่สร้างสบใบกิสุบันตอเธอพาเข้าไปทานอาหารเย็นใช่ไหม เธอพาเข้าไปทานอาหารเย็นใช่ไหมกิสุทาตานีงหนอมគាត់ទៅទទួលទានអាហារពេលល្ងាចប៉តម៉ែរីតេតានាងនំគាត់ទៅទទួលទានអាហារពេលល្ងាចប៉តម៉ែរីតេសាថៃគឺធ្វើพาចូលបាយឋានอาหารเย็นใช่ไหมเธอប្រឋាននាងพาចូលនំគាត់ឬក៏នំគេបាយឋានទៅទទួលទានអះទៅទទួលទានឬក៏ញ៉ាំ อาหารเย็นอาฮเป็นาเงียยใช้ไม่ปดมารุตีี่ำสมบู์กิจายทาใช้แล้วเธอเป็นขนผาเข่าไปใช้แล้วเธอเป็นขนผ้าเข่าไปใบท้าปัดใบ่้าเนียงือเชียนี่ยนอมกอดเตื้อปัดแมนหายเนียงคือจิีเนี่ยนอนกอดเตืร์ใช้แล้วปัดแมนหายเธอเนียงเป็นขนคือจิีเนี่ยเป็นขนคือจิีเนี่ยผ่าเข่าไปนอนกอดเตื កាត់នាំគេទៅបានណាយើងអាចយកជាមួយគេក៏បាន꽌ក្បែងកន្លែងឃ្លាហ្នឹងឥឡូវយើងអាចកាត់កន្លែងនេះមកទីដើម្បីយើងចូលដល់តម្ពរថ្មីដើម្បីឲ្យក្បိုင်းឆ្លងតម្ពរណាឥឡូវយើងបានមកបន្តឃ្លាសន្តានទៀតទី35 ิสุธาใคร่เป็นคนช่วยเธอใคร่เป็นคนช่วยเธอม้างะตาโนนะคือจีนเนี่ยยเนียงตาโนนะคือจีนเนี่ยยเนียงใคร่ระธานโนนะเป็นคือชี้คนช่วยเนี่ยนะช่วยคนเนี่ยช่วยเธอจวยเนียงใคร่เป็นคนช่วยเธอตาโนนะคือจีนเนี่ยยเนียงตีสามสับประมุย่ยกิจลรธาแม่ของเธอเป็นคนช่วยเธอ មែរបស់ເ THER ប៉ែនຄົນຊ່ວຍ THER បៃតាຫມະរបស់នាងគឺជាអ្នកជួយនាងຫມະរបស់នាងគឺជាអ្នកជួយនាងមែប្រធមៈຂອງ THER របស់នាងមែຂອງ THER ຫມະរបស់នាងប៉ែនគឺជាຄົນຊ່ວຍ THER ប៉ែនຄົນគឺជាអ្នកຊ່ວຍ THER ជួយនាងមែຂອງ THER ប៉ែនຄົນຊ່ວຍ THER ចូលដល់ឃ្លា37គេសួរបន្តគេសួរថា ពួកខាវមានតួទៅឌូការស្តែងឆៃម៉ៃពួកខាវមានតួទៅឌូការស្តែងឆៃម៉ៃកិសូថាតាតាពួកគេមានសម្បត្តិទៅមើលការសម្តែងប៉តមេរីតេតាពួកគេមានសម្បត្តិទៅមើលការសម្តែងប៉តមេរីតេពួកខាវពួកគេក៏បានពួកគាត់ក៏បានណាពេលនេះប្រើពួកគេពេលនេះយើងប្រើពាក្យថាពួកគេមីមានតួប្រែថាសម្បត្តិណា สมบตัติรวมตัวเมื่อว้มวยนันก็หาแท้ตัวนะไปดูตัวมือสมบัติตัวมือการแสดงการสัมดด้ใช้ไหมปัดแนตพวกเขามีตัวไปดูการแสดงใช้ไหมตีสามสปารับไวกิจลท์ถ้าใช่ค่ะผู้เขามีใช่ค่ะผู้เขามเขามีปัดแมนปุกวัดเมียนปัดแมนจ้าผัวกวดเมนีน ตีสามสุประนเธออยู่คนเดียวใช่ไหมเธออยู่คนเดียวใช่ไหมตาเนียงเนอไม่ไอเปิดมาฤตตาเนียงเนอไม่ไอเปิดมาฤตเธอประธานเนียงยู่ประธานเนอคนเดียวไม่ไอใช่ไหมเปิดมาฤตเธออยู่คนเดียวใช่ไหมตาเนียงเนอไม่ไอเปิดมาฤติตีสายสับไม่ใช่เธออยู่กับเพื่อนรวมห้องไม่ใช่เธออยู่กับเพื่อนรวมห้องมาในทาง มันແມ່ນតែនាងនៅជាមួយមិត្តដូចបន្តុកមិនមែនទេនាងនៅជាមួយមិត្តរួមបន្តុកមកឆៃមិនមែនទេធនាងយូកັບព្រឿនយូកັບនៅជាមួយព្រឿនរួមហងប្រតែមិនរួមបន្តុកវីដេអូនេះផងដែរក៏សូមស្លេះត្រង់ប៉ុណ្ណេះសិនអ្នកទាំងអស់គ្នាក៏នឹងបបប្រែឃ្លៀសសន្តានាយើងត្រឹមប៉ុណ្ណេះសូមអរគុណសូមជម្រាបលា